ผมวิธีการว่านปลาให้มันแตกนะครับผมเอา หนึ่ง <laughs> เฮ้ยมันจะเง่าไปกับป่านะย่ำป่าบ่อนนะมันจะไป <laughs> มันแตกหลายมันจะมาได้นะ มึงมึงบรรยากาศทงไฮทงนาครับผม กับท่านเซครับผมมือนี้ มาทดสอบครับผมมาทดสอบแหนะได้แหเฮียมาครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่กูที่กู
นี่ครับผมไม้เขา ไม้เขาก็จะเป็นน้อง เป็นคลองมันเป็นคลองบ่มาก
แม่นห้องหลวง
เป็นห้วยบ่
เออ
นี่ครับผมสุดหุ่นโอ้ โอ้ป่าบอนนะ เดี๋ยวมีปลาดุกเอ็นนะวะ อืมครับผม เดี๋ยวเขาเมืองตอนวานมานี่ บรรยากาศโอ้สุดยอด อยู่ทงอยู่ท่าครับผม ไปละท่านเซล มือนี้
จะไปแกล้งเก่งครับหมอ
เฮ้ยวานให้มันได้ก่อน
ไม่ต้องจอบป่าได้พี่
ถึงกับจอบเลยป่ะ
บ่อนฟุตวันปั๊บเลย
จานนัดไปทางไหนป่ะ ยกสะดุ้งหน่อยป่ะ นี่ครับผมเอาแล้วตั้งท่าแล้ว อู้
ใช่ละ
อู้ละ บอนอยู่พูดละ บ่ต้องบ่ต้องจอบบอนน้องนี่ มันคล้องแคบๆนึง วานเห่าเลย เอาแล้วครับผม ท่านเซ โยกแล้วครับผมโยกสามเทีย <laughs> อุ้ยตายแล้วเงาไปน้ำป่าเลยวะ เอา วันนี้นะหาได้ปลาคอ วานลงไปพอด ปลาสลามเองเลย บ่โดดขึ้นฟังบ่
อู้ลึกเลย
บ่บ่เลิก เอาไม้แง้วบ่ นี่ครับผมสะดุ้งสะดุ้งน้อยของเขาเจ้า สิดเอาปลาเค็งปลาเค็งน้อย ในละครับผมเอียนตัวหนึ่งดึกขึ้นฟังละ <laughs>
โอเคเก็บไว้ไป
เออ มื้อนี้สายเดินโด่งเขาบ่ทันได้ครบทีมครับผม นี่มาเสิร์ฟเสิร์ฟ เป็นแต่มีเฮือหลายบ่ยังลงไปนะ บ่มีบ่ ต่ำบ่ โอ้ไผขึ้นแล้วพุ่นน่ะ จะบ่ได้อยู่บ่
มาชิวเอานะบ่พี่
สร้าง <laughs> อู้ ปลาตองอ่ะ ปลาตองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ได้ปะ
ได้อยู่
ได้
มันหลุดบางอย่างนี่
ได้ครับผมพี่น้องใจ โซดู <laughs> เฮ้ยอันนั้นกระป๋องนะ ที่หน้าหมอกันนะ
บอมันหลุดปุ๊ลงไปบางอย่างนี่
ที่หน้าหมอกัน โอ้ มันมันเจียแรก มันหลุดมันบ่
เนี่ย
โอ้เอาอีกเอาอีก สิบ่ได้ไปก้อยอยู่บ่ ขันใส่บักเพิ่นใส่ขันใส่อันมดแดงเนาะ เด็ดเลยนะ กอกสองครับผมมาแล้ว ดึงไปทางไหน คุณน่ะทางหลังน่ะปลาดุกนะอู้
เฮ้ย
ปลาดุกขึ้นดีวะ
นี่สิ
น้ำข้างๆฟังนะมาก ข้างๆฟังนะมาก
ตั้งเลย
นั่นละนั่นละ นั่นละดึงไปเลย เอาโยกอีกสองบาทครับโอ้ย บ่ได้กระงึดครับดอกนี่ อืม
ลงมุมข่อยบ่
หืม กูต้องลงกันบ่
เพื่อตั้งกล้องไว้ก็ได้พี่
อู้หนังตบรถมาก ปาน ขาวหน่อย นี่นี่เขาเขามากินทั้งนี้นะ นี่ เดี๋ยวสีบ้านน้ำ เดี๋ยวห้าวมาขึ้นมากันหาได้ ไผ่บ่ตำบ่ อู้หุ่นไผ่จวดจวดอยู่หุ่นอ่ะ หุ่นอ่ะไผ่จวดจวดไผ่เตา หุ่นอ่ะหุ่นอ่ะ ไผ่ลูกแห่ โอ้ ดอกนี่มีแต่เอียนวะ ต้มลมบ่
บ่พี่
ต่ำเหี้ยเลย โอ้ย มึงมึง ครับเด้อ ว้าวได้ ยอดได้เพี้ยละ เทียบกูดิ เอาวานห้าวเอาครับผม แมน ในหูอยู่ฟัง จะว่านอยู่ดิ สาดยังไก่มาเดียวมาก
ทั้งเลยอะพี่
อู้